เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มีโฮป
เอาจริงเหรอ
smoke
เอาจริงเหรอ
smoke มีแค่ตัวเดียวเหรอวะเดี๋ยวนะ smoke กูไม่มี smoke ตัวอื่นแล้ว <laughs> กูมี
เอ้ย smoke ได้แค่นี้เหรอ
มี smoke สองตัวเองเหรอ
เล่นเลยเพื่อนมึงกดเลยเพื่อน
อ้าว
เล่นนี่ไม่เล่นนี่เป็นเล่นเนี่ยเป็น
อ่าได้ได้
ตามกดเลยกดเลย
กดจริงไงอยากกดจริง
เออกดเลย
คอนเทนต์เหรอ
มันเทสเนี่ย
เอาต้องเป็นหัวหน้าทีมนะ
smoke
Up I go.
เฮียโค้ชที่นี่มันหน้าตาประหลาดอะ
เท่กว่าเอาปะ
That'll work.
เท่นะเว้ย
ไปไปไป
No more stars.
โกเอโกเอโกเอ
What
ไป
how how to smoke อ่ะเงี้ย
Got to target as concealment.
ยูก็กด
ไอไม่เคยพี smoke อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะไม่อายทำผิดแต่ไม่ยอมรับ
Not plenty.
เฮ้ยชนะชนะชนะสองสามเพื่อน
เอ้ย
วิน
สามสอง
เพื่อนผม Radiant ดู
วินวิน
Omen ดู Omen
มา เอาเป็นเกมหมด
มันก็แค่ราวแรกเว้ย
มี smoke ตั้งไหนลูกจะกลัวอะไรวะ
มันมี Cypher มันมี Cypher อ่ะเราแย่แล้ว
เรามี smoke นะพี่
เฮ้ยมันมี Cypher อ่ะ
พี่แต่เรามี smoke ไง
มันมี Cypher
เรามี smoke พี่เรามี smoke กลัวอะไรแค่เราปิดกั้นตัวเองจาก Cypher อะเราปิดหน้า Cypher มันก็จบเลย
Cypher อยู่ B Cypher B Cypher B
ไม่กลัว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 พี่ไม่กลัวไม่กลัว กลัวอะไร smoke เรามี smoke
I'm afraid bro กุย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 ไปไป
โอ้ทำไมทีมเราไม่ทีมเราไม่มากัน
ไปไปไป
ยิงไปร้อยสิบเหรอ
ใช่
กูยิงไปร้อยหนึ่ง
Dropping smoke.
ไม่เราไม่มีปืนเลยโอ้ย ไม่พี่เราไม่มีปืนอันนี้ของแท้ เราไม่ได้ซื้อปืนมาผมก็ไม่ได้ซื้อนะจริงอ่ะ Guardian เลยแล้วกันมา smoke ลูกเดียวพอ ไม่สนครับมึงใครอ่ะไม่มี save อะไร
save อะไร
save ไปแหละ
อาร์มหัวหน้าทีมต้องฟังอาร์มดิ
เราจะไม่ save เอ้ยเรา save ไปละเดียว มันนะก็
เอ้า
เรา save เรา save เราจน
save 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 วี พอวีพอ
Wanna be a winner Wanna be a winner
Going in.
มีพัว save แย่โบ
go go go
ไอ้ยกูไม่ใช่ดูลิส
I need a star.
ดูลิสนำดิ
มันมีมันมีด้วยเหรอ
ตรงนี้ smoke เลยใครจะ เลือกขึ้น smoke ไหน
Blocking vision.
smoke ก็เป็นทาง smoke ก็เป็นขี้ไปเลยทุกคน
เอ้า โมไปแล้วโมไปแล้วว่า
smoke เป็นขี้ไปเลยสวยมีคนโดนแถบแล้ววิ่งเข้าไป
อ๋อ
Spike down B.
ไม่ช่วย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  <laughs> โมยโมยยังอยู่ยังอยู่ยังรอดไอ้โม
เฮ้ย เอาเอาไม่ยิงแถบอ่ะอามยิงแถบให้เพื่อนดิ
ไม่ยิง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 
เอายิงแถบให้เพื่อน สว ย
โอ้ยเฮีย
Last player standing.
กูไม่ยิงแต่ไม่เพื่อนอะเพื่อนโดนแถบตายหมด
เอาไม่ เอาไม่ยิงแถบอ่ะ
ผมไม่ยิงอ่ะ เพื่อนจะด่าผมอยู่เมื่อกี้พี่ขอไปเล่าเลย
Need a drop.
นี่มั่งนี่มั่ง
ไอ้ยังผมไม่ยิงแต่นะเพื่อน
เอาไม่ยิงแถบอ่ะจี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 เลยเพื่อนท้อแล้วเนี่ย
นี่นี่
เอาเดี๋ยวทำเพื่อนท้อดิแต่ว่าเกมมันยังไม่ตึงเกมมันยังตึงไม่พออามแค่นี้ก็ตึงแล้วเรา smoke
เดี๋ยวรอว่าเดี๋ยวผมเล่นแบบนี้มันให้
เรา smoke ห้านะเว้ยแค่ นี้เกมมันยังไม่ตึงอีกเหรอ
Shut up, Katie. It's not over yet. Checking the situation.
เล่นแบบนี้มันให้เล่นเอาคีย์บอร์ดเอียงมาสามร้อยองศา
Smoke, you smokes, you have smokes.
Stim beacon down.
โย่ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เห็นสโมกอ่ะ
เออ ซ้าย
เก็บหมด
ติดอะ
โกกู
ไหว
โอเค สวยว่าว่าสิ่งที่มันพิมพ์อาจจะถูกต้องเว้ย
เห็นอนาคตแล้ว
ไม่ไม่พี่ ด่านนี้ด่านอะไรผมบอกฟังวันนี้ด่านอะไรที่
ดันดันนี้ดันกันดันนี้ดันกัน
ใช่ ดีดีดีทุกคนอย่าทุกคนอย่ายอมแพ้ทุกคนยอมแพ้ทำไมอ่ะ ทุกคนไม่เคยดูเรื่องชาวบ้างบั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 งหรอ ไม่สนับสนุน คนกดสโมกให้หมดเลย
สโมก
มีอะไรใช้หมด
Obscuring vision.
Smokes everywhere, smokes everywhere. Use smokes everywhere.
โมนี่เลยทุกคนเดินไปเลย
อ่ะไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูเราคน
ทำไมกูตายอ่ะ
smoke ทีละคนเว้ยไอ้เหี้ยเราจะแบ่งเราต้องแบ่งหน้าที่กันทุกคนใช่
Last player standing.
เฮ้ย
เรา smoke ผมว่าเราเราต้อง smoke อันนี้เว้ย smoke แบบทีละคนอ่ะมันเกินไปเว้ย smoke ยังมองไม่เห็นจริง
Flawless.
Controller เป็นตัวที่สามารถปิดกั้นศัตรูและพาทีมไปสู่ชัยชนะ
My ult is ready.
นั่นแหละชนะกว่า เหี้ยเอ้ยทำไมวะคุณน่าจะ fight duelist น่ามีโอกาสกว่านี้นะผมว่า
ถ้าเล่นปกติน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านี้นะ
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มึงเนี่ยกูอะไรเนี่ย
Smokes, use smokes. All smokes.
ไม่ไหวเลยกูว่าเราไม่ไหวจริงอันนี้ตายกันหมดแน่ไอ้เหี้ย
Down you go.
Last player standing.
ไม่ผมถามให้นะว่า พี่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหม
Spike down A.
เชื่อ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 
ต่อไปนี้เราจะไม่แพ้อีกเข้าใจปะทุกคน
Just rush, rush it. Use all your smoke.
เรา you oh you smoke and rush oh you smoke what what I mean what you mean อ่ะ what do you mean oh smoke what do you mean วะ
Rush, rush, rush.
ไม่ดีก็ rush เองก็ rush เอง
Smokes and rush.
เจอตอนนี้กูเครียดเลยว่ะเสกยังไม่ตายเลยทีมมันอ่ะ โอ้ฮาร์เบอร์ ห้องนั้นแหละ
One enemy remaining.
มันตายแล้ว ห้องน้ำ เดี๋ยวพี่เพื่อนเราเล็งให้อยู่
No spike planted.
Wall, you smoke wall.
Without pulling them in.
มี smoke ตั้งเยอะพี่กลัวอะไรวะ พี่เรามีทุกอย่างเลยตอนนี้เรามีทุก smoke เลย สวย
I am
มาแล้วปาฏิหาริย์เรา
feely feely.
เกมที่กูเล่นแล้วกูเหนื่อยจังวะไอ้เหี้ยวันดอนนะพี่ skin ด้วย
ใช่
จับด้วยจับด้วยบอก skin ด้วย สวยมาก
ดีมาก
มันเหนื่อยจังวะ
ก็โดน smoke ห้า
มันเหนื่อยเพราะการที่เราเป็น smoke หรือว่าอะไรวะอ๋อ smoke and rush มันจะ
smoke อะไร
smoke ตรงไหนอ่ะ
They have Cypher bro they have Cypher we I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 
smoke smoke where smoke where
I Cypher B
มันมันมันมี
Cypher B Cypher B เอเกลเกลโอเคไปไป
wall มันมี wall
Go away, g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 o away.
They have
Spike obscuring vision.
Where เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่หลัง smoke อ่ะ มันเล่น Op ดิ ไอ้เหี้ยเอายงอีทีนี้ยิงโดน
One more.
ยังไม่กูยังไม่กู พี่เต็มออกพี่เต็มออกเลยเต็มออก เลย
Last player standing.
เฮ้ยเนี่ยโผล่
Just pick, bro. Both here, both here.
One enemy remaining.
Nice.
เฮ้ย
แผน
ไม่ต้อง take ไม่ต้อง take มันเล่นกาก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 ไม่ต้อง
แผน
take กูเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เว้ย
Reloading.
เว้ยเว้ยไอ้ฮะ
This far.
Wait, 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 I have life.
Reloading.
โอ้
ไม่ไม่มีหรอกคุยเลย
Where Cypher Cypher B Cypher B go A go A go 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 go
มันไม่มีเหตุผลที่เราต้องกลัว Cypher เว้ย มีเหตุผลก็ได้เฮีย เอา ที พี มาเลย
โอ้
โอเคกูไม่ได้ถือปืนไอ้เหี้ย
Spike planted. Got it. Blocking vision.
One enemy remaining.
เฮ้ยทำไมทีมเราถึงเก่งขึ้นขนาดนี้ทุกคนเก่งมาก
On left side, don't pick, don't pick, don't pick.
อยู่นี่ เรามี smoke เรามี smoke
Pulling them in.
อุ้ยคนเก่งมากคนเก่งมากเก่งมากนี่แหละผมบอกแล้วเรา
Distant.
comeback
Settle.
ฮ่า
วัดมาเลยไป
All smokes.
เฮ้ยกูไม่ใช่นี่เว้ยกูไม่ใช่ดูโอ กูเลยเดินนำทำไมเนี่ย
smoke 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 smoke
Spike planted.
ใช่
My ult's ready.
มันเห็นกูแล้วนี่ ทุกคนเอ้ยอยู่ที่เดียวกันสิไม่ปลอดภัย
Concealment.
โอ้อะไรของมันน่ะเนี่ย
One enemy remaining.
Low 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 nice
สวยทุกคนสวยสวยมาก
สวยมากสวยมาก
อะไรเขาจะหมุกกูวะเนี่ย มาทุกคน เอาเลยเว้ย
เอ้ย
A.
สวยมาก
Got five. That's bingo.
ทำผิดแต่ไม่ยอมรับสวยเว้ยซับพลิก ทีเดียวห้าตาเลยนี่หว่า
Last round before the switch.
เชงเชงเม้ง go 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 go
Let's all push from B. A shower. A shower.
เย้เย้
ชราวา
All from shower.
ชาวะ
ชาวา
Rise and bring
Just smoke.
ชาวะ
glory.
เอ๊ะ
ชาววังหรือเปล่าเนี่ย
There.
เอ๊ะ
Right there. Going astral, guys.
I'll go fast and die.
นั่นเด้อ
Why you making noise?
Well divided.
Use your use Brim, use your fasty fasty. Up!
เกิดอะไรขึ้น
Thirty seconds left.
Plan.
แค่ปากไอ้เหี้ย
Dropping a smoke.
Spike planted.
เอ้ามึงจะสโมกอะไร
Ah, Brim, noob.
That should work. Recovering it. Taking that back. Recovering it. Need that back. Taking that back. Need that back.
เป็นสโมกอ่ะต้องวิ่งไป ฆ่าเว้ย
Need that back. Recovering it. Taking that back. Recovering it.
It's my life
Need that back. Taking that back.
gonna live forever ไอ้เดี๋ยวสัตว์มาดิ
Brim die.
ไม่ต้องกลัว
Brim die.
บีมตาย
ได้เหี้ยอะไรมึงกูไม่ตายหรอกมาดิ
เฮ้ยบีบี
เอ้ย
บี
บี
Blocking vision.
บีบีบี on baby
B.
มาดิ
Brim die.
Got it. Pulling them in.
ไอ้พูดมากจังวะเหี้ยโคบเหี้ยปากเหี้ย
เฮ้ยไอโอ้โหไอหน้าหนังไอหน้าหนังบิม
ไหนไหน
Because of Brim we lose.
Spike planted.
ไอ้สรุปบิมตายป่ะบิมตายป่ะ
มันบอกว่ามันบอกว่าแพ้เพราะกูมันบอกว่าแพ้เพราะกูได้ไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูฆ่ายี่สิบตัวแล้วได้ไอ้สัตว์
มันบอกว่าอะไรนะ
Make noise, more noise, Harbor. Make noise. Make noise and die.
มันบอกว่าแพ้เพราะกูได้ไอ้เหี้ยนี่มึง รอก่อนไอ้สัตว์
Last player standing.
ใครบอก
ไอ้เหี้ยไอ้มันบอกว่าบีไอ้บอกอะไรบีมอะไรบีบีคอสบีคอสบีมอะไรบีมรู้อะไรเมื่อกี้กูได้ยินอยู่แค่นั้นมันบอกว่ามันแพ้บีมไปกูจะสร้างเสียงให้มึงเองกูจะสร้างเสียงให้มันรู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
Why push? You are smoker, just hold.
เราสโมกไม่ได้เกินเราสโมกทั้งหมดเว้ยไอ้เหี้ย
โฮด
เออ
ไม่
โฮด
สปอร์ตจะเซา
สนหรอกแต่กูรอกูแซงก่อนไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่
โฮด
Hold side, hold.
โฮดใช่โอเคโอเค
Hold.
Heading to the above.
ไม่โฮหรอกไม่มีหน้าที่ให้โฮไอ้เหี้ยไม่
โฮด
Hold.
จำเป็นต้องโฮ
Up I go.
โอ้ย
โหด
Hold. Hold, hold, hold.
โหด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 ดูอยู่เนาะ
เฮิร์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 
มาดิ
โหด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 อ่ะ
เราต้องเล่นอย่างนี้แหละเว้ยคนเราอ่ะ
Brim die again. Brim is noob, pushing and die.
Obscuring vision.
no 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 บิมเรเดียนบิ มเรเดียน
He's noob.
เอ้า
<laughs> ไม่มีปืนเฉยแหละ
He's immortal. Noob.
เอ้ามันรู้จริงนี่หว่าไอ้เหี้ย
เอ้ามันรู้จริงเหรอ
รู้
We're losing because of Brim.
รู้ได้ไงอะ นี่ไงไม่ได้รู้รู้เขาบิมไม่ยอมมาดูเลย
Last player standing.
โอ้ เออสวาโล
มันทำให้มันมันทำให้มันพูดพูดมากไปมันพูดมากพูด
Spike planted.
Oh, oh.
ไป จะพูดไปเฮียมึงอะพูดไปมึงโดนกูแซงแล้วมึงโดนกูแน่ไอ้เฮียเดี๋ยวกูจะบอก
เออ
I better than you อ่ะ chicken เฮีย noob stupid player in the world ไอ้เฮีย
Hey, loosen up.
โดนกูแน่
It's only life or death.
เอาจริงเลยเปิดมาโหราคาเอาเลย
Brim is thinking he's still attacking.
จริงละ
Just pushing and die.
เอาเปิดมา
มึงชิ่งกันได้เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้เหี้ยมึงชิ่งกันได้อ่ะเดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงขี้อ่ะ
เอาเปิดมาโหรากาเลยอย่าไปกลัว
มีพูดจริงแอนได
Brim is branded.
เบรนเดสไอ้เหี้ยกูแรงสูงกว่ามึงไอ้โง่
เอ้ยเบนเด
Let's see now.
Yeah, you know what to do. Just push and die. <laughs> He's dying again. See, see, check.
สม โอ้
กูตาย
<laughs>
ทำไมมันยิงหัวกูวะไอ้เหี้ยเนี่ยมันด่ากูมันด่ากูไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะด่ากูอีก
Last player standing.
โอ้
Flawless.
Pulling them in.
โอ้ no
Last player standing.
โอ้ why me ฮัลโหล
อ๋อ
Free Fire player
Last player standing.
เสียงกลับมาแล้วเมื่อกี้เสียงหาย
บิมเดสบิมเดสพี่มันบิมเดสรัวๆเลยพี่
Spike planted.
เอา
มันบิมเดสใส่ผมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โย
สองอะไม่บิมเดสบิมเดสไม่ได้ด่าบิ มเดสไปพี่
Phantom is no gun
Drink some water, reload your mags, and let's get back out there.
I headshot but uh them no die
not die
why
พี่ดูนะเดี๋ยวมันจะพูดบิมเดสบิมเดสพี่ดูนะเฮียแพ้จริงไว้ยตอนเนี้ยโดนไอ้โคบมันเลื่อนใส่ผมพี่เราเลยแพ้กันอ่ะ
<laughs>
มันด่าผมด้วยมันด่าผมบิมเดสบิ มเดสอ่ะมันบอกผมบิมเดส
I am with you.
ด้วย
We are strong.
ตอนนี้เราคงไปได้ไม่ถึงฝันวะพี่
Right there.
บิมสติปดูดิดูดิมันด่ากันรัวเลยเว้ย
บิม stupid
<laughs>
บิม
มาเดินอย่างนั้นไหนเฮีย
Pulling them in.
บิมเดสบิมเดส
I'm heal I'm heal you I'm heal you
บิมเดสบิมเดสมันด่ากูบิมเดส
Blasting them.
มันด่ากูบิมเดสจัด
หน้าหนังเด็ด
โอ้ยบิมเดสบิมเดสบิมเดสด่าบิมนูบร้อนจัดเลยเนี่ย
Brim is noob.
One enemy remaining. Spike down A.
Up, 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 up,
Nice
ออฟ
up, up.
แป
เดี๋ยวมันเดี๋ยวดูนะมันจะบอกบิมเดสบิมนูบบิมเดส
เดี๋ยววะ
My ult is ready.
ไม่ชอบอ่ะ
บิมเด็ด
แล้วกูจะแล้วกูจะเล่นแต่ห้องน้ำด้วยกู จะเอาให้มันด่าเลย
I can buy I can buy ต้องใจดีเว้ยมันเหลิงแล้วก็รุมด่ามัน
บิมแต่ดูนะบิม dead บิม stupid ดูนะมันจะด่าข้างหูเดียวเลยละดูนะ
That'll work.
บิม dead บิมได้เบน dead พูดไปกันสองคำอะ บิม dead
Brim dead.
ก็ว่า
I know exactly
บิม dead พูดทุกตาเหี้ย
Ole, ole.
Blocking vision.
Nowhere to run!
Pulling them in.
มันจบแล้วที่มัน toxic ใส่ผมมันจบแล้วเว้ยมันจบตั้งแต่มัน
Spike planted.
toxic ใส่ผมแล้วเว้ย
Recovering it.
อะอะไรอ่ะ
พี่ฮาร์เบอร์เนี่ยพอกันบิม dead บิม dead
Last player standing.
โอ้ยเลน่าโล
ครบ dead ครบครบครบ dead ครบ dead
You will not kill my ally.
เฮ้ยลูกซองเต็มหัวไม่
ครบ dead
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตาย เมื่อกี้มี replay ด้วย
ครบ dead ครบ
No peeking.
dead บิม dead ครบ
เออ
dead
go go เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ครบ dead ครบ dead จบเกมมันจะด่ากูด้วยจบเกมมันด่ากูมันจะด่ากูมันจะ ด่ากู
Yes, I did it.
Attackers win.
จบเกมมันด่ากูบิม
เอ็ด
dead บิม dead
จีจีจี จี
Brim is noob.
บิมบิม กูว่าแล้วมันจะด่ากูบิม is noob
โอ้โลสิบหก
กูไม่ผิดนะเว้ย